มื้อนี้พามาเบิงสวนผักข้างบ้านของป้าบัวศรีอีกแล้วค่ะ มื้อนั้นเพิ่นใส่ปุ๋ยไว้ประมาณห้าหกมื้อและล่ะ เลยพามาเบิงว่าความคืบหน้าเป็นจั่งใดงามขึ้นส่ำใดมาเบิงนำกันค่ะ อันนี้กะหล่ำของเพิ่นเพิ่นสิปลูกบ่หลาย เพราะว่าเพิ่นทดลองปลูกหน้าฝน ว่ามันสิเป็นจั่งใดเพิ่นว่าตอนนี้มันก็เบิดฝนแล้วเนาะมันก็สู่เขาเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว กะหล่ำเพิ่นที่ใส่ปุ๋ยไปมื้อนั้นก็ห่อหัวแล้วค่ะ นี่เริ่มมีหัวเริ่มเริ่มขอดหัวเขาแล้ว กำลังงามเลยค่ะ นี่ ก็สิมีหนอนลงของเพิ่นอยู่เด้ เห็นเป็นใบจองปองแจงแปงอยู่เพิ่นบ่ค่อยได้ฉีดยาค่ะ มาเบิ่งผักขึ้นฉ่ายที่ใส่ปุ๋ยไปพร้อมกันมื้อนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำอีกแปลงหนึ่ง ส่วนทั้งนี้สิเป็นกะหล่ำ แล้วก็ทั้งนั้นก็จะเป็นผักกะหล่ำดอกค่ะ ผักกะหล่ำดอกนี่สูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพราะว่าถืกปุ๋ย ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยเคมีเนาะก็งามไว เพราะว่าสวนนี้เป็นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่บ่ค่อยใส่สาร บ่บ่ค่อยใส่สารฆ่าแมลงดอก โดนๆแบบว่ามันเป็นหนักอีหลีแล้วจั่งใส่ มาเบิ่งผักขึ้นฉ่ายค่ะ ผักขึ้นฉ่ายงามขึ้นงามขึ้นกว่าเก่าค่ะ เป็นตาอ่อนซ้อน ผักขึ้นฉ่ายนี่เพิ่นสิกางสะแลนให้เพราะว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักแดด งามคักพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้นี่เพิ่นบ่ได้ปลูกไว้ขาย เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกเพิ่นเฮ็ดอาหารตามสั่งค่ะ นี่ค่ะ หันมาเบิ่งกะหล่ำดอกทางนี้ กะหล่ำดอกทางนี้ก็ต้นสูงขึ้นแล้ว เบิ่งค่ะ แต่ว่าหันบ่ทันมีดอกอยู่ งามขึ้นต่างหูต่างตาอยู่ คุณ งาม ทั้งนั้นเพิ่นก็จะเป็นโล่งกะหล่ำ กะหล่ำรุ่นน้อยค่ะ แปลงกะหล่ำของเพิ่นพุ่นน่ะป้าบัวศรีเราเฮ็ดอีหยังอยู่ เอาหญ้าเสียหญ้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งกะหล่ำรุ่นน้อยของเพิ่นก็ ก็บ่ทันงามค่ะ เพิ่งปลูกค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำรุ่นน้อยของเพิ่นค่ะ เพิ่นสิปลูกไว้อายุประมาณเดือนกว่าละล่ะ เป็นกะหล่ำหน้าหนาวตัวนี้ เพาะไว้นี่ล่ะใกล้สิเบิดฝนนี่ค่ะ ปีก่อนนี่เพิ่นสิปลูกกะหล่ำหม้องนี้เต็มพื้นที่เลยค่ะ นอกจากสิมีกะหล่ำแล้วเพิ่นก็สิหว่านพวกผักหอมผักชี ผักกาดกวางตุ้งผักกะเอ่อผักคะน้าทั้งนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะบ่ทันใหญ่ค่ะ จักหน่อยใหญ่นี่ก็สิงาม กะหล่ำเบิดเลยตัวนี้แม่นบ่ แถวนี้กะหล่ำเบิดเลยเนาะ นะ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนว่าจักต้น กะหล่ำจักต้นลงลงเทื่อนี้
โอ้บ่ได้นับ
บ่ได้นับเพิ่นว่า
แต่ว่าเพาะนั่นมัน หกร้อยแหล้วมันปลูกบ่เบิด
พอประมาณหกร้อยหกร้อยหลุมหกร้อยต้น เพิ่นว่าแต่ว่าก็น่าจะบ่ถึงหกร้อย ก็สิมีต้นเกิดต้นบ่เกิดก็มีเนาะ
ประมาณเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยอยู่จ้ะ
เหลืออยู่ประมาณห้าร้อยอยู่ดอกเพิ่นว่า เฮ็ดอีหยังล่ะนั่น
โอ้ยเอาหอนถูกหญ้า
โศกหญ้า เอาหุ่นออกเพิ่นว่า
ซับหญ้า
อันนั้นก็กะหล่ำคือกันติ
ลำ ปลูกแนวอื่นดอกลงแต่กะลำนะปีนี้
ปีนี้ลงแตะกะหล่ำ สวนนี้ก็สิอยู่ข้างบ้าน สวนผักข้างบ้านแล้วก็ใกล้ตลาดพร้อม ถ้าเป็นหัวนี่ถ้าพ่อขายนี่ก็ตัดขายกับสวนเลยค่ะ ตอนนี้ก็สิบ่ทันงาม
กับสวนแล้ว
ขายกับสวนเลย ข้างทางนั้นก็จะเป็นกอตะไคร้บ่
แม่ไข่หัวละผ้า
อืม
เข้ามีเบิดแล้ว
ตะไคร้โหระพากะเพรามีทุกอย่างอยู่ในนี่ มาเบิงสวนผักยามมื้อเช้าสดชื่นดีขนาดเลยพี่น้อง ขนาดว่าบ่ทันได้ใหญ่แห้งบ่ทันได้งามแห้ง ก็ยังบ่ทันได้เต็มพื้นที่ ก็ยังรู้สึกว่างามขนาดนี้ค่ะจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นมาเต็มพื้นที่ก็สิเขียวไปเบิด เวลาเพิ่นเปิดน้ำก็สิงามค่ะและสวนนี้ก็เป็นสวนอยู่อยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านค่ะ ก็ย่างมาเบิ่งง่ายค่ะ มาเบิ่งนำเพิ่นนี่ล่ะของเจ้าของกับปลูกเล็กๆน้อยๆก็บ่งามคือของเพิ่นค่ะ ข่อยเป็นคนมักเบิ่งสวนผัก มักเลาะเบิ่งสวนนั่นสวนนี่เจ้าของก็เป็นคนมักปลูกคือกันแต่ว่าก็บ่มีเวลาปลูกหลายคือเพิ่นค่ะ แล้วก็เจ้าของก็บ่มีกำลังสิปลูก ป้าบัวศรีแล้วมีคนซอย ยามมื้อเช้าแสงแดดอ่อนๆผักก็สิมักแบบนี้ล่ะค่ะแดดกำลังออก ผักยามมื้อเช้าผักก็สิถืกน้ำน้ำค้างน้ำหมอกเนาะ ก็สิงามแหม เบิ่งแล้วฟินอีหลีค่ะ เขียวเบิ่งแล้วสบายตามีแห้งใจ ออนซ่อนสวนเพิ่นค่ะ งามคักพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเห็น มาเบิ่งใกล้ๆสิมีน้ำหยด น้ำค้าง เกาะอยู่น้ำใบกะหล่ำค่ะ งามอีหลีค่ะเบิ่งแน่ นี่กำลังห่อหัวแล้ว เบิง เบิงความงามเป็นน้ำกัน ความงามของผักค่ะ งามความงามของผักนี่บ่แพ้ความงามของดอกไม้เลย เพราะว่ารูปทรงของกะหล่ำนี่เพิ่นก็สิงาม นี่เพิ่นสิขอดหัวเขาจังสิสิงามค่ะ เบิ่งแล้วก็เป็นตาอ่อนซ่อนคักค่ะ สดชื่นขนาดเลยมาเบิ่งจังสียามมื้อเช้านะ นั่งจิบกาแฟในสวนไปพร้อมเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอากาแฟมานำ มีหนอนลงอยู่เด้นี่ เห็นบ่ หนอนเล่นงานของเพิ่นอยู่ ใบจงปองจงแปงอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ภารกิจของเจบัวสีนี่เราก็สิมาไต่หนอน มาเก็บหนอนออกจากผักกะหล่ำของเรา